นะวันนี้เรียกว่าโปรจุกๆเลยนะคะโอ้โหได้ข้อมูลความรู้ทุกอย่างแน่นมากเลยนะคะวันนี้หน้าที่ของเรานะคือเราต้องออกไปบอกต่อเพื่อนๆนะโอ้โหหลายๆคนเลยที่เขาไม่รู้นะคะยังใช้ของแพงอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์จริงด้วยนะคะนะคะแล้วก็ใน part ถัดไปค่ะทุกคนจะเป็น part ของ New Leader นะคะซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะจำนวนการทำเคสนะคะ นำเสนอโอกาสบวกสินค้า หรือสินค้าบวกโอกาสนะคะมีข้อดีและได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะสำหรับทั้งคนใหม่และคนเก่าด้วยนะคะ speaker ที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเรานะคะตัวท่านเองจบคณะวิทยาศาสตร์เคมีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะเป็นเสาหลักครอบครัวตั้งแต่เรียนจบเลยนะคะในอดีตเนี่ยท่านนะคะก็เป็นทั้งติวเตอร์สอนพิเศษเคมีแล้วก็เป็นนักธุรกิจออนไลน์ด้วยแต่ท่านตัดสินใจนะคะเลือกทำนูสกินเพราะว่าเห็นปลายทางความสำเร็จนะคะของผู้นำสูงสุดของเราคือคุณตรินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะคะปัจจุบันนะคะท่านนะคะ ดำรงตำแหน่ง Presidential Director 6 ปีนะคะอยากให้ทุกท่านนะกดเลข 6 นะคะให้กับท่านนะและท่านเป็นว่าที่ One Star Platinum Elite นะคะกดเลข 66 รัวๆต้อนรับคุณศิวลิตอัครรัตน์พรกุลเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมี
โอเค สวัสดีครับพี่หงครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับพี่มดมากๆเลยนะครับ ข้อมูลเมื่อกี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย <laughs> ว่ามันมีเครื่องสำอางราคาขนาดนี้ด้วยนะครับ ก็สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่หนึ่งพี่จีที่ให้โอกาสมาแบ่งปันนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสุดยอดผู้เปิดโอกาสของผมนะพี่โป้งพี่เพนแล้วก็รหัสคู่คุณเนยพาวลวีนะครับ กด242รัวๆเลยนะครับ แล้วก็อรุณสวัสดิ์นะครับ ท่านว่าที่ทีมลีดทุกท่านเลยนะครับใน OTG เนาะนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะพูดเรื่องของการที่เราเนี่ยออกไปนะในการนำเสนอเนี่ยคุณจะนำเสนอสินค้าหรือว่าธุรกิจนะครับ อะไรก่อนก็ได้ สินค้านำธุรกิจตาม ธุรกิจนำสินค้าตามได้หมดเลย จะเสนอแบบ on Zoom on site ได้หมดเลยนะครับ เราจะมาพูดกันที่ข้อดีว่า เอ๊ะแล้วเราทำธุรกิจเนี้ยครับ เราจะการที่เรานำเสนอสินค้า นะครับ และโอกาสนะ สินค้าแน่นอนเราทราบอยู่แล้ว ก็คือ Product ของ Nu Skin เนาะจริงๆ อย่างเมื่อกี้ครับ ถ้าเราตั้งใจฟังเนี่ย เราก็น่าจะได้ประโยชน์เยอะมากๆเลย เพราะว่าคนเนี่ยนะครับ ผมว่าแทบทุกบ้านเลยแล้วว่าคนไทยเนี่ยมีคนที่ใช้สกินแคร์1คนในบ้านเนี่ยน่าจะกี่บ้าน มี1คนในบ้านใช้สกินแคร์เนี่ยเราว่ากี่บ้านเนี่ย แสดงว่าถ้าเราไม่นำเสนอเนี่ย เขาก็ไปสนอง รายจ่ายของเขาอะที่อื่นอยู่ดีใช่ไหมทุกบ้านนะพี่รันบอกนะพี่รันไม่ต้องพิมพ์ก็ได้พี่ <laughs> เสียวจังเลยนะฮะคราวนี้เนี่ย พอเรานำเสนอสินค้าและโอกาสเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยทุกคน นะครับ ผมวาดรูปไม่เป็นนะฮะนี่คือเรานะ คนที่เราไปนำเสนอเนี่ยเรียกว่าอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะครับ ว่าที่ทีมงานก็ได้นะ ใครก็แล้วแต่ที่เรานำเสนอเนี่ยนะ เวลาเราเป็นคนนำเสนอครับทุกคน ยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาเราจะนำเสนอ Galvanic Spa กับ Lumi Spa นะ แล้วมีการ test เจอกันเนี่ยนะครับผมถามว่าสิ่งแรกเลย คุณคาดหวังอะไรเวลาคุณนำเสนอสินค้าพวกเราว่าเราคาดหวังอะไรครับ การที่เราไปนำเสนอสินค้ากับลูกค้าแหละว่าที่ทีมงานของเราเนี่ย เราคาดหวังอะไร เราคาดหวังไหมว่าเขาจะไม่เอา คาดหวังไหม อุ้ยไม่เอาแน่ๆเคสเนี้ยไม่เอาแต่โค้ชตั้งใจทำสปาเลย มีไหม คือแน่นอนลึกๆเราคาดหวังอะไรครับ เราคาดหวัง ผลลัพธ์ คาดหวังเนี่ยผลลัพธ์ความพึงพอใจกับสินค้าอ๋อผลก็คือผลลัพธ์ตัวผลลัพธ์อะไรครับ ก็มีลูกค้าชอบใจ นะครับลูกค้าชอบเรา ลูกค้าชอบ สินค้า นะครับหรือถ้าจะให้ดีสุดเลยอ่ะ คุณว่าเขาแค่ชอบใจชอบเราชอบสินค้า กับชอบใจชอบเราชอบสินค้าแล้วก็ซื้อด้วยอ่ะ อยากได้ทั้งคู่หรืออยากได้แค่อย่างเดียว สุดท้ายผมเข้าใจผมมั่นใจว่าทุกคนที่ไปนำเสนออ่ะก็ต้องการให้เขาซื้อเพราะพอซื้อเนี่ยเกิด PV เกิด GV เกิด OV ถูกต้องไหมครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเราอะครับนำเสนอแผนธุรกิจหรือโอกาสการสร้างรายได้เนี่ยเราคาดหวังอะไร เราก็ยังคงคาดหวังผลลัพธ์ ว่าเขาจะตอบ say yes ถูกป่ะ ไม่ว่าจะเริ่มต้น New Influencer 3,500 นะครับไม่ว่าจะพาเข้างานวันที่15นี้นะครับหรือแม้กระทั่งอยากเป็น LOI อยากเป็น BR อยากเป็น New Lover ใช่ไหมเราคาดหวังสิ่งเหล่านี้ไหมครับ แสดงว่าถ้าเรานำเสนอเนี่ย คนเดียวเนี่ย เราว่านำเสนอคนเดียวนะคือ1คนเนี่ยนะ โอกาสที่เขาจะ ตอบรับก็คือซื้อสินค้ากับเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย มีโอกาสไหมพวกเราว่า มีโอกาสเนาะนะครับ แล้ว มีโอกาสไหมครับที่เขาจะไม่ตอบรับในการซื้อสินค้ามีโอกาสไหมฮะ มีโอกาสที่เขาจะยังไม่เริ่มต้นธุรกิจไหมครับนำเสนอ1คน แล้วถ้านำเสนอ5คนล่ะ การนำเสนอ1คนเปลี่ยนมาเป็นนำเสนอ5คน แสดงว่าการนำเสนอ5คน ก็คือทุกเคสที่เราคุยอ่ะ มันคือเอากับไม่คือ not now not now คือยังไม่เอาตอนเนี้ยกับเอาด้วยถูกไหมครับพี่ มันเหมือนคุณโยนหัวก้อยอ่ะผมถามว่าวันนี้คุณโยนหัวก้อยอ่ะปึ้ง มีโอกาสออกก้อยกับมีโอกาสออกหัว 50-50 ถูกปะ ถูกไหมครับเป็นไปได้ไหมที่โยนครั้งแรกปึ้งก้อยสมมติเราอยากได้หัวนะ แต่โยนปุ๊บก้อย โยนครั้งที่สอง ก็ก้อยเป็นไปได้ไหม หรือโยนครั้งที่สองอาจจะเป็นหัวได้ไหม ถ้าก้อยคือ not now หัวคือ say yes อะ แสดงว่าทอยไปสองครั้งก็มีโอกาส not now ทั้งสองครั้งหรือถ้าคุณเป็นคนดวงดี คุณก็อาจจะทอยสองครั้งไม่ใช่ทอย ดีดเนี่ย ทอยเขาเรียกอะไร <laughs> ทอยเหรียญนะครับโยนเหรียญอ่ะสองครั้งนะครับก็มีโอกาสได้ หัวหรือ say yes สองครั้งด้วย แต่ถ้าคุณทอย5ครั้งโยน5ครั้งอ่ะแล้วถ้าคุณโยน10ครั้งล่ะแล้วถ้าคุณโยน100ครั้งล่ะ เหมือนกันถ้าวันนี้คุณออกไปนำเสนอโอกาสกับคน100คนอ่ะ คุณว่ามีโอกาสมากขึ้นเขาเรียกว่า ถ้าถามผมนะข้อแรกเลยการนำเสนอสินค้าและการนำเสนอโอกาสเนี่ย ถ้าจำนวนมากขึ้น มันคือการเพิ่มโอกาส ที่คุณจะมีผลลัพธ์มากขึ้น อันนี้ข้อแรกเลยครับว่าจะได้อะไร แต่ถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จมากเลยครับคุณเข้าเรียนตลอดเวลาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับแต่คุณไม่ได้ออกไปทำเคสคือคุณไม่ได้คุยสินค้าคุณไม่ได้พูดคุยกับคนเรื่อง Product เรื่องโอกาสเลย คุณก็แทบจะไม่มีโอกาสเลยครับที่จะมีลูกค้าเข้ามาใช่หรือไม่ นี่ข้อที่หนึ่งว่าการพูดคุยดียังไงข้อสองครับ เวลาคุณนำเสนอสินค้าเนี่ยกับลูกค้าและว่าที่ทีมงานเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวังคือผลลัพธ์และมันก็จะมีโอกาสได้ผลลัพธ์เมื่อจำนวนและปริมาณคุณมากขึ้นครับ แต่สิ่งที่คุณนะครับ ได้ก่อนเลยก่อนที่มันจะเป็นผลลัพธ์อีกเนี่ย มันคือได้อะไรรู้ไหม มันคือได้ค่า EXP ครับ Experience ค่าประสบการณ์ครับ ซึ่งโอ้โหผมบอกเลยนะ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า สิ่งที่มันได้มากกว่าผลลัพธ์คือมันได้มากกว่าอยู่แล้วเพราะผลลัพธ์ไม่ใช่ทุกเคสจะตอบรับครับ แต่ทุกเคสคุณจะได้ค่าประสบการณ์ครับทุกคนครับ ใครคิดเหมือนกันกับผมมาก่อนบ้างครับเราพูดไม่เก่ง เราเพื่อนไม่เยอะ เราขายไม่เป็น เราปิดการขายไม่คมเราวายไอจอยไม่เป็น เราพูดสินค้าไม่ได้เราพูดจาเออเอออาอาอืออืออักอัก ใครเป็นเหมือนผมมาก่อนบ้าง วันนี้ครับทุกคน เราเคยไปหาหมอกันไหมครับ เราเคยไปหาหมอไหม เคยไหม ไม่เคยกันเลยเหรอเคยไปหาหมอดูไหมครับ <laughs> เอาหมอหรือหมอดูก็ได้คุณคิดแล้วกันคุณอยากไปหาหมอไหนนะครับหมอหรือหมอดูก็ได้นะ คุณเคยไปหาหมออ่ะแล้วคุณเจอหมอที่เป็นระดับท็อปไหมคือมีประสบการณ์อ่ะ อย่างผมเองเนี่ยนะครับผมก็มีลูกชายมีโอกาสได้มีลูกชายกับเขาเหมือนกันนะครับ2คนนะครับก็มีโอกาสได้มีคนเอาด้วยนะครับ ก็คือมี2คนมีคนเอาเราเป็นสามีนะครับ2คนมีลูกนะครับผมก็เคยพาลูกชายของผมเนี่ยไปหาคุณหมอ นะฮะ ผมก็เจอทั้งหมอเด็กที่ชั่วโมงบินหรือค่าประสบการณ์น้อย และผมก็เจอคุณหมอเด็กที่เป็นระดับท็อปอาชีพ ที่อายุเนี่ยน่าจะใกล้ๆ60แล้วตรวจเคสมาผมว่าโอ้โหน่าจะหลายแสนเคสเป็นล้านเคสแล้วมั้ง นะครับวันๆเขาคิวเต็มตลอดเวลานะ คุณเคยอะไรแบบนี้ไหมหรือคุณเคยไปดูหมอดูไหมเวลาจัด NIS เนาะใครไป NIS ที่แมนดารินบ้างฮะ คุณเห็นไหมที่เขาจะมีการอบรมไพ่บางอย่างอะครับรุ่นที่100อะคุณเห็นป่ะ คือมีคนอบรมเรียนอะรุ่นที่100แล้วอะ แสดงว่าอาจารย์คุณว่าอาจารย์สอนมา100รุ่นนะอาจารย์ที่เป็นเจ้าของไพ่อะสอนมา100รุ่นคุณว่า คุณไปนั่งดูกับอาจารย์ กับคุณไปนั่งดูกับแวมไพร์เกิดใหม่อะรู้จักแวมไพร์เกิดใหม่ไหมคนที่เพิ่งออกจากคอร์สและร้อนวิชา แล้วเพิ่งดูคนเป็นคนแรกอะ คุณว่าความคมมันต่างกันไหมเวลาเขาพูดเรื่องดวงอะว่าต่างกันปะ คนที่ดูดวงครั้งแรกกับคนที่ดูดวงให้ดูดวงมาเป็นแบบเป็นหมื่นเคสอะคุณว่าต่างปะ หมอที่ ตรวจคนมาเป็นหมื่นคนกับตรวจคนครั้งแรกต่างกันไหม คุณว่าวิชาชีพที่เขาเรียนมาวิชาเดียวกันไหมครับ แต่อะไรที่ทำให้เขาแตกต่างกันนะครับ ค่าประสบการณ์ วันนี้เชื่อผมนะครับพูดน้อยพูดเป็นพูดเก่งพูดไม่เก่งเพื่อนน้อยเพื่อนเยอะไม่เกี่ยวกับความสำเร็จในธุรกิจนี้เลย ไหนใครมั่นใจว่าตัวเองเพื่อนน้อยผมถามว่าวันนี้ เพื่อนน้อยแล้วไงอะครับ วันที่คุณเกิดมาคุณไม่มีเพื่อนเลยสักคนด้วยซ้ำ ถูกไหมฮะ คือคนน่ะมันสามารถที่จะสร้างเข้ามาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้แต่ความคมของ คือเพื่อนน้อยกับเพื่อนเยอะเนี่ยคุณเคยเห็นคนเพื่อนเยอะแต่ไม่ได้ประสบความสำเร็จไหมครับ แล้วคุณเคยเห็นคนเพื่อนน้อยประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ไหมครับ มันเกี่ยวที่อะไรมันไม่เกี่ยวกับคนคุณเจอคนมากแค่ไหนแต่ทุกคนที่เจอคุณน่ะคุณมีค่าประสบการณ์ที่จะคุยกับเขาได้คมแค่ไหนต่างหาก แล้วความคมจะเริ่มฝึกได้ต่อเมื่อเคสแรกที่คุณจำผมเลยนะครับค่า EXP จะสตาร์ตต่อเมื่อ คุณทำเคสแรกคือคุยสินค้าและโอกาสครั้งแรกด้วยตัวเองโดยไม่มีโค้ช จำครับทุกคนครับจำและจดครับ ค่าประสบการณ์จะเริ่ม ครั้งแรกจริงๆก็คือการที่คุณเริ่มคุยสินค้าและโอกาสเองโดยไม่มีโค้ชนั่นแหละครับค่าประสบการณ์นับหนึ่ง วันที่คุณไปกับโค้ชไม่นับเลยสักแต้ม เพราะโค้ชเป็นคนโซโล่ให้หมด จริงไม่จริง นะครับถูกต้องครับพี่ซันโอ้โหพิมพ์ได้ยาวมากสุดยอดครับคือวันแรกมันเริ่มอย่างนั้นน่ะนะฮะ แล้วคุณก็เอออาอาผิดผิดถูกถูกแล้วยังไงคนใหม่เขารู้เหรอครับ สมมติคุณไปพูดแผนอ่ะ 5% 6 ระดับคุณบอก 5% 7 ระดับคุณว่าเขา get ไหม คุณว่าเขารู้ไหมว่าคุณพูดผิด velocity นะ 5-35% สมมตินะแต่จริงๆมันคือ 5-40% คุณพูดผิดคุณว่าคนใหม่ท้วงไหมเฮ้ยไม่ใช่มัน 5-40% รอถ้ามันท้วงได้มันต้องเป็น BR อยู่ใน OTG แล้วว่าผมบอกเลย นะครับ มันไร้สาระมากเลยอย่าไปเครียด จริงๆอะไรนะพี่ Bio Photo Scanic มันพูดไปเหอะพี่เอาจริงนะ อย่าไปเครียด นะครับ มันเหมือนวันเนี้ย คุณเคยเล่นเกมป่ะแล้วแบบ คุณเจอ monster แล้วคุณไปตีมันแล้วได้ค่าประสบการณ์โอ้พลังขึ้นอ่ะ มีไหมเดินไปแล้วมีคน มาแบบว่า มีคนมาตี monster ให้แล้วค่าประสบการณ์เด้งคุณอ่ะมันยากมากคุณเข้าใจปะครับ คือฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะได้เพิ่มเลยเนี่ยคือค่า EXP ค่าประสบการณ์ นะครับและข้อนี้สำคัญที่สุด นะครับ ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ผลลัพธ์เนี่ยคุณ control ไม่ได้ว่าเขาจะซื้อไม่ซื้อเขาจะสมัครไม่สมัครมันเป็นเรื่องของเขาอะ คุณ control ผลลัพธ์ไม่ได้แต่สิ่งที่คุณ control ได้คือคุณ control ให้ตัวคุณเองอะกล้าลงมือทำครับ ผมเองก็เก้ๆกังๆมาเยอะคุณเชื่อผมเถอะ <laughs> กว่าผมจะมาถึงวันนี้ได้อะใช้ซูมผิดๆถูกๆบ้างนะครับทำสปาผิดๆถูกๆบ้างคุยแผนผิดๆถูกๆทำมาหมดแล้วอะที่วันคุณเห็นเลยนะวันนี้ใครที่พูดเก่งใครที่คมอะในธุรกิจนี้แสดงว่าเขาอะมีค่าประสบการณ์เยอะแค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ นะครับและสิ่งที่ได้มากกว่า EXP คือข้อ1เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยได้ถ้าคุณทำเยอะข้อ2 EXP คุณได้แน่นอนแต่คุณได้มากกว่าคือข้อ3คุณรู้ไหมข้อเนี้ยแล้วคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ คุณว่าอะไรอะครับ อะไรยากที่สุดในธุรกิจนี้ ที่คนส่วนใหญ่อะครับเอาชนะไม่ได้แล้วเลิกต้องเลิกจากธุรกิจนี้ไปคุณว่าอะไร ลองตอบเข้ามาได้ไม่มีผิดไม่มีถูก เปลี่ยนใหม่ดีกว่าเปลี่ยนภาษาใหม่ คุณว่าอะไรถ้าเลือกมาได้อย่างเดียวเลยครับ จะทำให้คุณน่ะอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งในธุรกิจนี้จนประสบความสำเร็จ ใช่ครับใจและตัวเราครับทุกคน ตัวเราเนี่ยแหละยากที่สุดไม่ใช่ผู้มุ่งหวังไม่ใช่ลูกค้า คุณรู้ไหมครับการสปอนเซอร์เนี่ย การพูดสินค้าและโอกาสกับคนเนี่ยนะ และถ้าพูดบ่อยๆเลยเนี่ยนะ นอกจากผลลัพธ์เนี่ยผลลัพธ์มัน control ไม่ได้ค่าประสบการณ์เนี่ยได้แน่นอนขึ้นแน่นอนทุกเคสที่คุณคุย คุณเจอผู้หวังถามคำถามแล้วคุณตอบไม่ได้คุณกลับมาหาข้อมูลคุณเก่งขึ้นแต่สิ่งที่คุณจะได้ตลอดคือคุณจำคำผมไว้นะครับ ปาก กับหูเรา ใกล้กันที่สุด เวลาผมเมื่อคุณว่าเมื่อกี้ เวลาพี่มดเขา sharing เรื่อง ageLOC Transformation เทียบกับแบรนด์ชั้นนำเมื่อกี้ เราฟังเราตื่นเต้นไหม แต่หูเราไกลปากพี่มดครับ วันนี้หูบางคนอยู่คนละซีกโลกกับพี่มดเลยตอนนี้เพราะคุณฟังซูมอยู่ แต่หูพี่มดกับปากพี่มดอะอยู่ติดกันเลย แล้ววันนี้ คุณฟังพี่มดคุณตื่นเต้นแต่คุณฟังพี่มดครั้งเดียว แต่เดี๋ยวพี่มดไปเจอผู้มุ่งหวังเนี่ยพี่มดก็จะได้พูดเรื่องนี้กับผู้มุ่งหวังแล้วปากกับหูพี่มดก็ได้ฟังเรื่องนี้อีก ปากพูดหูฟังสมองคิด ไปเจออีกผู้เคสหนึ่งปากพูดหูฟังสมองคิดไปเจออีกเคสหนึ่งปากพูดหูฟังสมองคิด จริงๆมันเหมือนการที่คุณน่ะนั่งสปอนเซอร์คนอื่นขายสินค้าและโอกาสกับคนอื่นแต่จริงๆคุณได้ขายสินค้าและโอกาสกับตัวคุณซ้ำๆ ทุกวัน และนั่นแหละครับคือการตอกย้ำ ตัวคุณเองตลอดเวลาว่านี่แหละคือธุรกิจที่คุณเลือกนี่คือธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนี่คือสินค้าที่ดีที่สุดในโลกนี่คือแผนการจ่ายที่คนประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ไม่ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอา คุณ control ไม่ได้แต่สิ่งที่คุณจะได้แน่ๆคือค่าประสบการณ์และการตอกย้ำตัวเองในทุกวันว่าคุณเลือกถูกแล้ว ธุรกิจนูสกินคือมั่นคงที่สุดสินค้าดีที่สุดแผนการจ่ายเยอะที่สุดลงทุนกับออนไลน์เจ๋งที่สุดทำได้ทั่วโลกดีที่สุด คุณพูดแบบนี้ตลอดเวลา the best the best the best Nu Skin is the best the best the best มันเหมือนมันตอกย้ำจิตใต้สำนึกอะของคุณตลอดเวลาว่า เนี่ยแหละคุณอยู่ในเส้นทางครับ แล้วมันจะทำให้ใจของคุณไม่มีเวลาโฟกัสความล้มเหลวคุณจะโฟกัสแต่ดีที่สุดดีที่สุดดีที่สุดแล้วพอคุณดีที่สุดแล้วคุณทำปริมาณมากคุณได้ค่าประสบการณ์เยอะคุณคมขึ้นคุณคมขึ้นคุณยังคุยต่อคุยต่อคุยต่อผลลัพธ์ก็มากขึ้นเห็นไหม สุดท้ายยอดธุรกิจและ BR จำนวนมากก็อยู่กับคุณเยอะมาก นี่คือ3ข้อที่ผมจะสรุปให้คุณฟังเลยว่าสินค้าและโอกาสเนี่ยถ้าคุณพูดทุกวันมันได้อะไร ผมพูดทุกวัน นะครับ ผมพูดทุกวันเลย ผมพูดทุกวันแล้วมันก็ตอกย้ำตัวผมทุกวันผมพูดกับผู้หวังผมต้องใส่พลังดีที่สุดสินค้าดีที่สุดแผนจ่ายเยอะที่สุดบริษัทมั่นคงที่สุดลงทุนกับออนไลน์เยอะที่สุดทำได้ทั่วโลกแบบ real time ที่สุด มันตอกย้ำผมทุกวันนะครับ มันก็เลยไม่แปลกไหมที่ผมอยู่มา9ปีในธุรกิจเนี้ยผม qualify team lead ตำแหน่งสูงสุดไป6ครั้งแล้ว ผม qualify platinum 3ปีแล้ว นี่ผมก็เริ่ม qualify เนี่ยปีที่7ละ เพราะอะไรครับ เพราะเราเนี่ยแหละ เวลาเราสปอนเซอร์สิ่งที่เราจะได้มากที่สุดคือเรา เวลาเราคุยสินค้าคนที่อินสินค้าที่สุดก็คือเรา เขาเรียกว่า action equal reaction ครับ หรือ action คือออกแรงอะไรไป ทำส่งพลังออกไปว่าดีที่สุดอะพลังก็จะส่งกลับมาหาคุณว่าดีที่สุดเช่นกัน นะครับ และนี่คือ 3 ข้อที่ผมสรุปให้ และถ้าวันนี้คุณอยากตอกย้ำว่า Nu Skin ดีที่สุดนะครับ คุณพลาดไม่ได้กับงานวันที่ 15 นี้ครับ ใครพลาดผมว่าคุณยังห่างไกลธุรกิจนี้มากเลยนะครับ ฉะนั้นเวลาคุณคุยสินค้าและโอกาส สิ่งที่คุณจะได้ครับ ผลลัพธ์ ค่าประสบการณ์ และความตอกย้ำและมั่นใจและศรัทธาในตัวเองและธุรกิจ Nu Skin มากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจ qualify เซี่ยงไฮ้นะครับ แล้วก็โฟกัสงานวันที่ 15 ไปด้วยกันนะครับสำหรับเรานะครับ OTG เราเติบโตยิ่งใหญ่ในปีนี้ไปด้วยกันแน่นอนมากครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คืนไมค์กับพี่หงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณหมีค่ะ อยากให้ทุกคนนะกด 888 ให้กับคุณหมีเลยนะคะ และวันนี้ค่ะ เหมือนที่คุณหมีได้แบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับพวกเรานะคะ เราอ่ะต้องออกไปทำเนื้องานนะคะ ทุกคนออกไปทำเคสนะ เพื่อสร้างค่าประสบการณ์ให้กับตัวเองนะคะ ใครจะลงมือทำบ้างนะ พิมพ์ว่าเพิ่มประสบการณ์เข้ามาเลยนะคะ เพิ่มประสบการณ์เข้ามาเลยนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ในช่วงท้ายนะคะ